จะมี mission ให้ทุกคนทำนะคะ หลายๆ คนน่าจะคุ้นชินกับ mission นี้แล้วเราจะร้องร้องเพลงไปเรื่อยๆ แล้วให้ทุกคนร้องตามกลับมานะคะ สุดเสียงนะ คือตอนนี้ไม่รู้จะลิงก์กับพวกคุณยังไงนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ถ้าได้ยินล่าร้องอะไรนะ ให้ร้องตามกลับคืนมานะคะ เรามาทดสอบกันนะ ลองดูนะ มาเอาเท่าที่ไหว อ้าว one two three five four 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 มา เยี่ยมมาก ว่า พอได้อยู่นะ แต่อาจจะดูเรียบร้อยไปมาก ๆ เลยนะคะ พวกคุณเป็นตัวเองกันได้เลยนะคะ อ่า หรือแม้แต่แถวข้างหน้าพวกคุณดูเรียบร้อยผิดปกตินะคะ วันนี้ โอเค งั้นเราข้ามไปท่อนฮุกของเพลงนี้เลยดีกว่า คิดว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนที่เคยฟังเพลงนี้มาบ้างนะคะ อ่ะ มา พร้อมแล้วนะโอ้ยตัวเล็กมาดูด้วย สวัสดีค่ะ